เอา สี่สิบสี่ in ห้าสิบ gross เก้าสิบสี่แฮนดิแคป ยี่สิบสี่ เน็ต เจ็ดสิบ นะครับ ผู้ได้รับรางวัลคือคุณสุภา เรียนเชิญครับ ถ้วยรางวัลจากคุณณหลงอินดำและนายอำเภอภูหลวงนะครับมอบให้นะครับ รองชนะเลิศอันดับหนึ่งครับ ถ้วยรางวัลจากท่านนายอำเภอภูเรือนะครับ เอา ห้าสิบ in สี่สิบสาม gross เก้าสิบสามแฮนดิแคป สิบสี่ยี่สิบสี่นะครับ
เออเอาตรงนี้นะเอามุมนี้นะ
เน็ต หกสิบเก้า
ใช่ไหม
ผู้รับรางวัลครับคือคุณจิรวัฒน์ครับพัฒนถนอมครับ ชนะเลิศครับ ถ้วยรางวัลจากท่านนายอำเภอวังสะพุงนะครับ
โอเค
เอา สี่สิบห้า in สี่สิบเอ็ด gross แปดสิบหกแฮนดิแคป ยี่สิบสี่ เน็ต หกสิบสอง ครับ
โอ้
เสียงปรบมือดังๆครับ
ขอบพระคุณครับ
ให้กับท่านสุภชัยแสงโสพลครับ ท่านประธาน